ถึงว่าตอนนี้เน้นซ้อนเน้นความรับผิดชอบ การให้รับผิดชอบหน้าที่ตัว สีสดยกเว้นลูกค้าสั่ง ที่นี่สีสดจะไม่โอเคจะไม่ รับนานเราใส่ในกระทะนานสีจะเปลี่ยน โอเคไหม ทำแบบเมื่อกี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเลย ถ้ามันอยู่ในกระทะเทียนกบนี่ถ้าว่าพิมพ์เทียนครั้งแรกครั้งที่สองค่ะนั่นก็คือก้อนที่ครั้งที่สองที่เหลือจากต้มไม่รู้ที่ เพราะฉะนั้นแป๊บหนึ่งนะ ชุดนั้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขึ้นแป๊บหนึ่งขึ้นทำให้ไม่เหมือนเพื่อน ใครอยากใช้ของถูกก็ ผ้าพิมพ์โรงงานใครอยากใช้ ที่ไม่ถึงงั้นทำช็อปเล็กๆนั่นแหละค่ะ ต่อยอด
ไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ที่อารมณ์มันหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อวันนี้ผมไรได้ฮือเอ้าท้ายติดตากอง หนูก็มาฝั่งนี้สักก็ได้ดูแสง
ดูว่าภาพมันจะดูมีมิติกว่าไหมคะลองดู
เน้นซ้อนเน้นความรับผิดชอบ การให้รับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง
ตอนนี้มันไฮซีอะไรครับซี
สีนั่นแหละค่ะค่ะ
มันทำไมดำอ่ะ
มันก็ไม่ได้บอกว่าทำให้ดำแต่ นายขอที่ไประดับผ่านระดับภาคเนาะมันเป็น S ใช่ไหม
ใช่
นี่ยัง1,299เพราะยังเป็นผ้าราคาเดิมอยู่
ก็จะ
รอบใหม่ต้องเป็น1,500
เดี๋ยวข้างในอ่ะ
ค่ะซ้อนอยู่เยอะมาก
อ่ะ
ทำไมเราถึงไม่ไปตัดส่วนที่ขาด เราอยากให้รู้ว่ามันผ่านเลย
ก็เหมือนกับของนั้นนะของผ้าทอ บ้านอะไรนะ
ลองมุด
ล่องมุดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ผ่านระดับภูมิภาคแต่ว่าตกเลย
ใช่
เออ
สามี
อืม
ที่เราไปเลือก
แต่แฟนอยู่แต่เรา
ที่ไปได้คนละชุดคนชุดคนละชุด
มันที่บอกว่าหมวนเมื่อกี้แต่หมวนคือขั้นตอนสุดท้าย
อืม
ไล่นี้เส้นนะคะการแคลกแบบยืนเนี่ย
ต้องแยกว่าประกวดไล่หรือประกวดปลา
ใช่ ใช่
นี่เลยนะ
น้องจ๋าสวมจ้ะ ซื้อเสื้อลองค่ะ
ลอง ทำไมสีมันสวย
เมื่อวันอาทิตย์ออกไปส่งแฟนที่สงขลาก็มีลูกค้ามา พี่หนูพาลองเขตมาด้วย ตามใจเยอะ